โอเค h e น l น Nice to meet you everyone Nice to meet you Yo! Welcome to my channel. I am Chia. This is my exercise room โอเค Today I will talk about c h e a d i สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอันนี้ก็คือห้องออกกำลังกายของเชียนะครับวันนี้เชียจะพูดถึง s h e a d i com น,นั่นเองนะครับอัปเดตสันหน่อยนะครับไม่ได้ทุกอาทิตย์จะต้องอัปเดตนะครับ ไม่ใน t ิ k ต o อกก็ใน YouTube นะครับเมื่อวานไลฟ์สดใน t ิ k ต o อกมาแล้ววันนี้จะไลฟ์สดใน y o u t u b esterday y e I l ฟ์ e in ทิกต t อ k today I w i e w ไลฟ in YouTube yeah today I wake up at one h a.m. in the morning and building chedi and sleep again at 3.30 a.m วันนี้นะครับเชียร์ตื่นนอนช่วงตีหนึ่งครึ่งนะครับเพื่อมาทำเชียร์ดีต่อนะครับแล้วก็นอนนะครับตอนตีสามครึ่งนะครับ and then I wake up again at 7.50 am in the morning แล้วจากนั้นเชียร์ก็ตื่นนอนนะครับอีกทีตอนที่7.50นะครับ and then I prepare to morning market and go to mission fix pump oil collect money and back to exercise e v e n t point 15 t o e v e n t point f o r t ลัจากนั้นนะครับลางจากที่เชร์ตื่นนอนเชียร์อ้เตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะไปตลาดเช้าไปซื้อของมาทำอาหารกินเองแล้วก็ไปทำภารกิจน,นะครับซ่อมตูนม้น้ำมันเก็บเงินนะครับ กลับมาก็11โมงแล้วนะครับ11โมง15นาทีถึง11มง4:15นาทีเนี่ยเชียออกกำลับบงกายเป็นวินัยที่ต้องดูแลแล้วก็บริหารจัดการนะครับทั้งด้านร่างกายแล้วก็พลังงานของตัวเองนะครับเพื่อที่ทําให้เราเนี่ยมีพลังเพื่อที่เราจะสามารถส่งพลังให้กับคนอนื่นได้นะครับอันนี้ก็คือกิจวัตรอย่างช้แาแล้วจะได้เชียออกกำลับบงกายเสร็จแล้วเนี่ยเชียก็ เตรียมตัวทำอาหารแล้วจากนั้นก็กินข้าวนะครับกินแล้กินตอนบ่าย1นครึ่งกินเสร็จนะครับตอนบ่าย2.5นสิ่งที I exercise every single day This is my morning routine I make it to be my uh, routine My ritual routine in every day that I will exercise and meditation for make my body to have energy and my mind stand to send the power to everyone that see me or uh use my application cheerdi.com yeah and then after I finish exercise I go to cooking yeah I call it immortal breakfast and then I eat at 1.30 pm and finish at uh, 2.50 pm อย่าแล้วจากนั้นนะครับเพื่อนๆเ,เชียรก็ระหว่างที่กินใช่ระหว่าที่กินก็ทำคอดดิ้งโปรแกรมมิ่งนะครับ c ชียรเพื่อทำให้พืิแต่พันเนี่ยดีขึ้นทุกๆวัน after uh, doing doing my breakfast i continue building s h e ยร์ดี make it to เออเบเตอร์แอนเกรเทอร์อย่าแอนเออทีอัปเตอร์ทีพีเอ็มทูไฟฟลายพีเอ็มไอคอนที่นิวทูทอล์กอินวิดยูเซอร์อินเรียลไลฟ์อย่าไอไอวอล์กทูมายูเซอร์โฮมอย่าทูทอล์กวิดฮิมแอนเธออย่าไอไอดัชนีโน่ about เอ่อเดบิว become my user or not but I I will go to user home. When I before I go to user home it's very oh, I I am feel uh, very un, uncomfortable because I make myself out of my comfort zone. My hand is shaking shaking I feel very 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 discomfort yeah I go to toilet a lot of time but I never give up I go I talk with myself I will go I will go to talk with user I will go to talk with them อ yeah. ตอนช่วงบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนะครับเชียร์ก็ออกไปพูดคุยกับผู้คนนะครับออกไปพูดคุยกับ user จริงๆนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเชียร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆรู้ไหมเวลาก่อนที่ก่อนเวลาที่จะไปก่อนที่จะไปาหา user ทุกคนเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเป็น user เราหรือไม่เราสิ่งที่เราก็ควบคุมได้คือตัวเราเองให้ออกไปพูดคุยกับผู้คนนะครับก่อนที่จะออกไปเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ทุกวันทุกวันนะโอ้ยมือสั่นแขนขาสั่นหัวใจเต้นแรงตุกบตุ๊บ เข้าน้ำบ่อยเข้าซ่วมบ่อยนะครับปวดฉีบ่อยเข้าน้าบ่อยรู้สึกแบบกวนกวายมือไม้สัน่นมันมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเพราะว่าเรากําลังจะออกจากคอมฟอร์โซนทุกครั้งที่เราออกจากคอ m มฟอรโซนเนี่ยมันจะรู้สึกอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ Every time that we out of comfort zone or taking risk or taking the risk is very normaly That you will feel like this, you will feel very uncomfortable. But it's very good for you because that mean you m a k e the right choice. และนั่นก็คือเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกได้ถูกแล้วเพราะนั้นทำให้คุณมาถูกทางนั่นคือ ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นแสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วคุณกําลังตัดสินใจทําสิ่งที่ถูกต้องยู่ไปในทิศทางที่มันสอดคล้องกับภารกิจเป้าหมายชีวิตของคุณถ้าคุณอยู่แบบสบายสบายไม่รู้สึกอะไรคืร้อนหรือหนาวเนี่ยแสดงว่าคุณอยู่ผิดที่กาลังทําผิดอย่างการได้ออกไปพูดคุยกับผู้คนเกี่ยวกับสิ่งที่เราสร้างเกี่ยวกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่อย่างเช่นวันนี้เชียร์ออกไปพูดคุยกับผู้คนเกี่ยวกับเชียร์ใหญเนี่ย มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆากเลยเพื่อนๆทุกคน Every t i m e I go to talk to everyone about DI, s h e y e d I t s r e a l l y r e a l l y feel amazing and exciting for me very really, very really much I do is a lot of time duplicate is same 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 day and same day yeah but I feel เวลี่เวลี่อันคอมฟอร์ตเบิลทุกครั้งที่ผมไปคุยกับผู้ใช้ในทุกวันใช่เป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกแบบนี้ใช่แต่ผมไม่เคยยอมแพ้ผมประสบความสำเร็จทุกวันนั่นคือผมตั้งเป้าหมายและผมทำให้สำเร็จผมตั้งเป้าหมายในวันนี้และผมทำให้สำเร็จผมตั้งเป้าหมายในวันนี้และผมทำให้สำเร็จ ทุกครั้งที่เชียออกไปคุยกับผู้คนเนี่ยมันรู้สึกแบบนี้ตลอดทุกคนรู้สึกแบบไม่สบายใจอะไรประมาณนี้นะครับไม่สะดวกสบายแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราทําถูกแล้วทุกคนมันมันทาให้เราไปถึงเป้าหมายนะครับทุกๆวันที่เชียร์ตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยเชียร์ทำให้มันสำเร็จตั้งเป้าหมายวันนี้ทําให้มันสำเร็จตั้งเป้าหมายวันนี้ทําให้มันสำเร็จตั้งเป้าหมายชั่วโมงนี้ทาอะไรทาให้มันสำเร็จตั้งเป้าหมายนาทีนี้ทําอะไรทําให้มันประสบความสำเร็จ ตั้งเป้าหมายว่าจะออกกำลับบงกายก็ออกกำลับบงกายตั้งเป้าหมายว่าจะกินมือเดียวก็กินมือเดียวตั้งเป้าหมายว่าจะไปคุยกับยูเซอร์ก็คุยกับยูเซอร์ตั้งเป้าหมายว่าจะสร้างเชียร์ดีไอทำให้มันดีขึ้นก็ทำครับ I set my goal to exercise yeah I completedI set my goal to talking with user I completedI set my goal to doing my mission I completedI set my goal to livestream I completed yeah if you can compete l your morning you can compete l your day if you can compete l your day you can compete l your month if you can compete l your month you can compete l in your year if you can compete l in the year you can compete l in your life ถ้าคุณนะครับสามารถทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสเร็จได้นะครับใน เช้าวันนี้นะครับคุณก็จะประสบความสำเร็จนะครับในวันนั้นได้ถ้าคุณทําสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จในวันนั้นได้คุณก็จะทําสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จในเดือนนั้นได้ถ้าคุณทําสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จในเดือนนั้นได้นะครับคุณก็จะทําสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จในปีนั้นได้ถ้าคุณทําสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จในปีนั้นได้ คุณก็จะทําสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จในทุกๆปีแล้คุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนี่ไะ <c oughs> ก็คือกลยุทธ์ที่เชียร์จะามาฝากบอกให้เพื่อนๆกันวันนี้โอเคมาพูดถึงเชียร์ดีไอกับจิจวัตรที่เชียร์ทำเพื่อพัฒน,นาเชียร์ดีไอที่ดีขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดูจริงๆกันว่าเชียร์ดีไอเอ่อฟังก์ชันพัฒน,นาไปถึงขั้นไหนแล้วก็นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับเราจะมาวิเคราะห์แบบเบื้องหลัง หลังบ้านกันให้เพื่อนๆดูว่า c h er ี d i c o m เนี่ยเติบโตไปที่ไหนแล้วโอเคมาดูกันเลยโอเคก่อนอน่นเราก็พิมพ์ว่า c h ี d i c o m เซิร์ชว้าว it's very missing โอเค I will check เออ The new avatar that i c r e a today y e a กัปตันเ n ียบม Mon ันฝนไปโอเค You can come to cheari.com log in and เออ e a h this is our time that i create today okay now i will go to analysis page to check okay wait a minute okay I go to analysis page total user 1 0 4 d a r a i l y active user 6 okay 14, แล้วก็ active 6 o k a พัฒนาขึ้นเยอะมากทุกคนวันนี้ติดตั้งหนึ่งนะครับติดตั้ง1นึคนนี่นี่คือกราฟของการติดตั้ง Ions. วันนี้อินเตอ LIKE ร์แอคชั่นทูเดย์ i o เว่นอินเตอร์แอคชั่นครับททอลอวตารยูเซอร์เขยตอวตารนิวอวตารทูเดย์4วันนี้มีอวตารใหม่4มนะครับแล้วก็ประเทศไทยประเทศไทยเข้ามาดูนะครับ4.57คน 4 5 7ประเทศญี่ปุ่นจะแพน18%จะแพน18% e อยูในเต็ดสเตต็1ทนเทนเอรนทอฟริกาวอเอเชียเอเชียวอิร่กันโรมเนียเอไต้หวันอยู่ในเต็ดคิงดอมวโอเคทร์แลนด์อีสนัมเบอรว ประเทศไทยอันดับหนึ่งเลยล็อกอินนะครับสี่คนวันนี้นี่แอคทีฟยูเซอร์เก้าสิบคนนะครับตอนนี้ทุกคนในเดือนนี้โอ้โหโคดทู to, เออดิเรกทีฮันเดดไฟล์ออเทอร์แบบสายว e นฮันเดดซิกซโอเคอันนี้ก็คือเอ่อหลังบ้านนะครับ เอามาโชว์กันให้เห็นเลย total user หนึ่งร้อยหกนะครับ daily active เจ็ดคนโอเควันนี้ active เจ็ด user active เจ็ดคนโอเคไอวานซีย o อ๋ออย่าไ forget เดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปว่าต้องโชว์ function ให้เพื่อนๆเห็นน,นี่ฟังก์ชันใหม่ที่เชรร์ส้าง อันนี้ก็คือข่าวดีเลยนั่นเองทุกคน this is a uh, fortunaty yeah I will show is for you you can create your avatar อย่าอยู่คำทูดิสโปรไฟล์แอนด์แอนด์เออเขียนยูอาร์ว่าตันโอเคอีสเออ below in this โอเคเอฟวันเซียวเด็กชาย I will เอ่อไลฟ์สตรีม in every week in YouTube and TikTok in เอ่อไทยเวงเวดแอนด์แอนด์อังกฤษเวงเวด ทุกคนไว้เจอกันนะครับเชจะไลฟ์สดแบบนี้นะครับในทุกสัปดาห์นะครับ mm. ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษโอเคไว้เจอกันบ๊ายบายสียูโอเค <c oughs>